ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมร้านวาดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจกล้องเล็งสายล่ายิงไวนะครับ ของ Variable Compact สามเก้าคูณสามสิบสอง นะครับผม อ่า โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ใช้สำหรับอ่า อ่าอารมณ์ พี ซี พี นะครับ แล้วก็ลูกกดเจ็ดสองสองนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับอ่ากล้องตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาดูในส่วนของสเปคการใช้งานนะครับผมสเปคการใช้งานของกล้องตัวนี้นะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับกำลังการซูมนะครับก็จะอยู่ที่ สามถึงเก้า เท่านะครับ หน้าเลนส์ขนาด สามสิบสอง มิลนะครับผมเป็นกล้องที่สั้นมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เรามาดูความยาวนะครับผมความยาวแล้วก็น้ำหนักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคนะครับผมอ่าโอเคนะครับ น้ำหนักของกล้องตัวนี้นะครับผมน้ำหนักของกล้องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่อ่า สี่ร้อยเก้ากรัมนะครับผม สี่ร้อยเก้ากรัมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่า หน่วยเป็นกรัมนะครับอ่าโอเคนะครับ สี่ร้อยเก้ากรัม แล้วก็ความยาวนะครับ ความยาวจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาชมกันนะครับ ในส่วนของความยาวนะครับจะอยู่ที่อ่า ประมาณนะครับ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับผม ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แปดนิ้วนิดๆนะครับผม ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรความยาวนะครับ น้ำหนัก สี่ร้อยเก้ากรัมนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนอกนะครับผม ปรับนอกนะครับ อ่า ไฟเส้นเล็งมีอยู่สองสี เขียวแดงปรับได้ห้าระดับ ไฟท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลหน้าเลนขนาด สามสิบสอง มิล ปรับหลาด้านหน้านะครับ กำลังการซูมนะครับ สามถึงเก้า เท่านะครับ ระยะการซูมก็ ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ปรับเลนสายตาได้นะครับผม สวยงามนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของเส้นเล็งนะครับผม เส้นเล็งเป็นลักษณะแบบ mil dot นะครับผม เป็นลักษณะแบบ mil dot ตามภาพแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของเส้นเล็งของกล้องตัวนี้นะครับผม สวยงามนะครับ มองง่ายนะครับผม โอเค โอเค สวยงามนะครับ เล็กสั้นนะครับ เล็กสั้นกระทัดรัดนะครับสำหรับสายล่ายิงไวนะครับ ยิงเร็วนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูสเปค แล้วก็มาดูของแถมนะครับ ของแถมนะครับ ขาจับราง สิบเอ็ด มิลทรงสูง หนึ่งคู่นะครับผม อ่า ท่อลดแสง หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ฝาปิดหัวท้ายแบบกระดกหนึ่งคู่ ผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืน ประแจหนึ่งตัว อุปกรณ์ครบกล่องพร้อมใช้งาน ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งฟรีนะครับผม เก็บปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับผม ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งฟรี ท่านใดต้องการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท สนใจสินค้านะครับ แอดมาที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผม แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ